2ตัวนี้เท่ากันไหมครับ เท่ากันไหม ไม่เท่า เพราะนั้นก็ตอบไม่เท่ากัน นะครับ เอาละ มาถึงข้อนี้นะครับ เป็น3ตัวเหมือนเดิม เพราะนั้นเขียนเหมือนเดิมที่ครูก็บอกทำเป็นตาราง ฟืบ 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 ก็คือมีให้หากี่ตัวลูก 3ตัวเขียนเลย A ต่อ B ต่อ C มาดูแรกเขาบอก A ต่อ B A เป็น 11 B เป็น 8 ต่อมา B ต่อ C B เป็น 6 C เป็น 5 นะครับ เพราะนั้นตรงไหนไม่เท่ากัน ตัวนี้ ตัวลูกตัวนี้กับตัวนี้ มันไม่เท่ากัน เพราะนั้นคูณอะไรดีครับ 8 กับ 6 ถ้าหากรณ2ได้ 4 ได้ 3 4 2 8 8 3 24 เห็นไหม เพราะนั้น 8 คูณอะไร 24 8 คูณอะไร 24 8 3 24 6 4 24 เพราะนั้น 11 คูณอะไรนะครับ 11 ต้องคูณ 3 5 ต้องคูณ 4 นะครับ เพราะฉะนั้น 11 คูณ 3 ได้อะไรครับ 33 8 กับนี้ได้ 24 นี่ก็ได้ 24 ก็ได้ 24 4 4 คูณ 5 ได้ 20 เพราะฉะนั้น A ต่อ B ต่อ C เท่ากับอะไรครับ 33 ต่อ 24 ต่อ 20 นะครับ เหมือนเดิมข้อ 2 ตีแบนตีขวดตี ฟึบ เพราะนั้นเกณฑ์เดิม A ต่อ B ต่อ C เพราะนั้นข้อแรกบอก A ต่อ B A เป็น 1.5 B เป็น 9 เพราะนั้น B ต่อ C ได้ 7 ต่อ 4.3 เพราะนั้นดูงี้ทำไงง่ายๆเลย คูณอะไรเข้าไปครับ คูณ 7 ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วย 7 นะครับ ฝั่งนี้คูณ 9 ทางนี้ก็ต้องคูณ 9 นะครับ ใส่ เพราะนั้น 9 7 เท่าไหร่ 63 เพราะนั้น 7 คูณ 1.5 ได้ 7 5 35 7 1 7 บวก 3 เป็น 10.5 นะครับ เพราะนั้นต่อไปนะครับ 9 3 27 9 4 36 นะครับ บวก 2 ได้ 38 เติมจุดนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะฉะนั้น A ต่อ B ต่อ C เท่ากับอะไรครับ อันนี้ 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 อันนี้เหมือนกันนะลูก 2 ตัวนี้คูณเหมือนกันนะ ก็จะได้เป็น 10.5 ต่อ 63 ต่อ 38.7 โทษทีครับ ถัดไปครับ เห็นไหมแล้ว ถ้าจำนวนเงินรายได้เพื่อในการแข่งขันเนี่ย เพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาสี เห็นไหม ฟ้าต่อเขียว เขียวต่อเหลือง ชมพูต่อเหลือง เพราะนั้นมีกี่สีลูก 1 2 3 4 สีถูกไหมลูก เหมือนเดิมครับ สร้างตาราง เดี๋ยวก่อนนะครับ ไกลไปสร้างตาราง มา เขียนตามสีเลย ฟ้า นี่ฟ้า มีไฟไม่มีนะ ฟ้า ต่อเขียวอ่ะ ต่อเขียว ฟ้าเป็น 7 เขียวเป็นเท่าไหร่ครับ 8 ต่อไปเขียว ต่ออะไรครับ เหลือง ครูขอไม่มีสีเหลืองเป็นสีส้มนะ เหลือง ต่ออะไรครับ 8 ต่อไป ชมพู ชมพูเป็นแดงนะ ชมพู ชมพูต่อเหลือง ชมพูเป็น 3 เหลืองเป็น 4 เกิดตัวอะไรขึ้นตรงไหนครับ ดูให้ดีนะ ตรงนี้เท่ากันแล้ว แต่ตรงนี้ไม่เท่ากัน ทำไงเท่ากันลูก 8 กับ 4 เพราะนั้น 4 คูณเลยครับ 2 ทางนี้ก็ต้องคูณด้วย 2 หารฟ้ายุ่งอะไรไหม ฟ้าเป็น 7 ฟ้าเป็น 7 เหมือนเดิม เขียวแล้วครับ เขียวเป็น 8 เหลืองแล้วครับ เหลืองก็กลายเป็น 8 เพราะนี่ 2 คูณ 4 ก็ได้ 8 เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นชมพูกลายเป็น 6 นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆคือต้องทำให้มันเท่ากันหมดเลยลูก เพราะฉะนั้นจะได้สีฟ้าต่อสีชมพู ฟ้าเป็น ฟ้า ต่อ ชมพูนะครับ เท่ากับ 7 ต่อ 6 นี่คือคำตอบ ต่อไปข้อที่ 7 สวนสัตว์แห่งหนึ่ง เห็นไหมอัตราส่วนของนกจำนวนยีราฟนะครับ ต่อไปลิงต่อ ยีราฟ ยีราฟต่อเสือ เอาละ มีสัตว์กี่ชนิดครับ 4 ชนิด เหมือนเดิม สร้างตาราง มีอะไรครับ นกต่อ ยีราฟ ต่อ ลิง ต่อ เสือ เห็นไหม นกต่อยีราฟ นกเป็น 11 ยีราฟเป็น 2 ต่อไปลิงต่อยีราฟ ลิงเป็น 31 ยีราฟเป็น 3 ต่อไป ยีราฟ ต่อ เสือ ยีราฟเป็น 4 เสือเป็น 11 เพราะนั้นอะไรไม่เท่าเลย ยีราฟ เห็นไหมครับ ยีราฟไม่เท่ากันเลย ทำไงเท่ากัน 2 3 4 หาคอรนอไม่อะไรได้ 2 1 3 2 เพราะนั้น2คูณ3เป็น 6 6 2 12 เพราะนั้นอันบนคูณอะไรครับ ทำไงได้2คูณ6 3คูณ4นี่ก็ต้องคูณ4 4คูณ3นี่ก็ต้องคูณ3เห็นไหม มันจะเป็นชุดเดียวกัน 1ชุด เห็นไหม2ชุด เห็นไหม3ชุด เพราะนั้น6คูณ11ได้66เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากันเลยครับ ตรงนี้เท่าไหร่ลูก ทั้งก้อนเลยเป็น 12 เพราะนั้น31คูณ4ได้ ถูกไหมลูก ส่วนเสือได้33นะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าอัตราส่วนนกต่อสัตว์ทั้งหมด4ชนิดรวมกันนะครับ นกต่อ สัตว์ทั้งหมดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ลูก นกเป็น66สัตว์ทั้งหมดรวมกันได้เท่าไหร่ครับ 235นะครับ